อาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เพราะว่าช่วงต่อไปนะครับมีสินค้าดีๆจาก GMM Shop O Shopping รอคุณผู้ชมอยู่นะฮะแต่ว่าจะเป็นอะไรติดตามจากคุณใบเตยได้เลยครับ
คุณผู้ชมค่ะใครที่เป็นแฟนผลิตภัณฑ์ของดรเอนะคะ บอกเลยว่าต้องเตรียมยกหูโทรศัพท์กด 1252 เพราะว่าวันนี้เนี่ยของก็ดีผลิตภัณฑ์ดีแล้วของแถมยังดีมากๆต่างหากนะคะ เพราะว่าไม่ผิดค่ะสร้อยทองตรงนี้คุณจะได้ไปเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นตอนนี้คุณลี่เล้งทำอะไรคะคุณ
เติมหน้าค่ะ
เติมหน้า
เติมปากให้ฉ่ำๆเพราะว่าวันนี้ไม่ใช่แค่สร้อยสีทองที่แถมไปนะคะ แต่นี่ค่ะ palette 14 ช่องสี ตา 6 สี แก้ม 2 สี ปากอีก 6 สี ให้ฟรีไปด้วย และวันนี้อยู่กับดรเอแล้วด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่เห็นผู้หญิงเขาคุยกัน วันนี้วันหยุดนะคุณผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย1 พฤษภาคมวันนี้บอกเลยว่าโปรเด็ดมาก ทั้งหมดนี้ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือ 20 ชิ้นจุกๆ รวมสร้อยคอสีทองเรียบร้อยแล้วนะ จากราคาเต็มเกือบหมื่นวันนี้คุณจ่าย 1,000 บาทส่งฟรี
แต่ว่าที่สำคัญเลยคือแป้งตัวนี้ค่ะดรเขาบอกว่ามากี่ทีขายหมดเกลี้ยงเลย มันดียังไง
เอาดีที่ผลลัพธ์ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาบนใบหน้าเยอะๆขออนุญาตคุณผู้ชมหน่อยนะ
แน่น
วันนี้หน้าสดๆมาขออนุญาตเพราะว่าแต่ละคนปัญหาต่างกัน จะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำจะ
ไม่ได้ใช้รองพื้น ตบไปเลยแล้วเนียนเลย
อันนี้คือเทียบให้เห็นไปเลยสองข้างข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทาโอ้โหดรเอ
ให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่ชัดเจน
พี่เตยดูหนวด
เทียบดู
หนวดหายไปแล้ว
หายไปด้วย
ถามใจคุณดูถ้าวันนี้คุณไม่โทร1252นี่พลาดมาก
เอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้
คือต้องบอกเลยว่าเนี่ยความมันบนใบหน้าเขาจะเป็นแบบนี้ส่วนข้างนี้คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยไม่มีความมันบนใบหน้าเลยไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยนะคุณผู้ชมนะวันนี้ผมคิดแล้วค้นแล้วรอวันนี้เลิศที่สุดครับเอามาเลยดูให้ละเอียดเลยนะคุณผู้ชมนะคุณได้แป้งไปจุกๆทั้งหมด5ตลับวันนี้วันเดียวไม่มีอีกแล้ว palette แต่งหน้าเซ็ตใหญ่14ช่องสีรับไปยังไม่พอสบู่กันชงจ้ะนี่จ๋าเตยจ๋าให้ไปเลย10ก้อนโรลออนน้ำหอมให้ไปอีก2ขวดกระเป๋าใบใหญ่ๆและที่สำคัญแจกจะแจกแจกจะแจกแจกสร้อยคอสีทองอีก1เส้นใหญ่ทั้งหมดนี้ราคาเต็มลืมไปคุณจ่ายแค่ 1,000 บาทส่งฟรี
รีบโทรตอนนี้ได้เลย1252แต่จำกัด100เซตว้ายไม่100เซตแล้วทุกคน
เหลือ72เซตนะคะ
1 พฤษภาคม
สายแน่นมากๆเพราะว่าทุกคนอยากจะพักผ่อนอยู่บ้านอยากจะช้อปปิ้งอยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นตอนนี้โทรเลย1252นะคะดรเอวันนี้เนี่ยให้ไปเยอะขนาดนี้
<laughs>
คืออยากให้แล้ววันนี้หลายคนที่ดูทีวีอยู่ผมถือว่าคุณโชคดีอยากให้คุณได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยกับโปรโมชั่นของแบรนด์เดอเอ20 ชิ้นคุณจ่าย 1,000 บาทเฉลี่ยชิ้นหนึ่ง50 บาทมีที่ไหนไม่มีแล้วนะคุณผู้ชมนะเฉพาะที่นี่ที่เดียวแล้วจัดส่งฟรีทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทางแป้งตัวนี้เด่นนะในเรื่องของส่วนประกอบของสารสกัดไม่ว่าจะเป็น
เดี๋ยว
ยังไง
อีกข้างนึงยังไม่ได้ทา
อ๋อให้ทาอีกข้างเลยเหรอ
ลี่ขอดูเพราะว่าปกติถ้าเราทาแป้งไม่พร้อมกันสองข้างอ่ะมันจะต้องเป็นคราบ
มา
อันนี้จะเป็นคราบไหม
ดูพร้อมๆกันกล้องไหนมาเลยมาเลยนี่เลยป้า
ว้าย
ป้าเขาให้คือต้องบอกเลยว่าง่ายมากแต่งหน้าไม่เป็นแต่งหน้าไม่เก่งไม่มีเวลาในการแต่งหน้าตัวนี้คุมมันได้เลิศปกป้องได้เยี่ยมปกปิดได้สุดๆเกลี่ยง่ายเกลี่ยง่ายและที่สำคัญผมบอกเลยนะคุณผู้ชมนะเขาจะเกลี่ยเข้าหากันแบบง่ายๆ
เกลี่ยเข้าหากัน
จุดไหนนวด
นวด
เพราะฉะนั้น
อะไรมันกบหนวดไปขนาดนี้
คือต้องบอกกับแป้งตัวนี้แหละคือตัวอื่นผมไม่รู้นะแต่ตัวนี้สำหรับผมเนี่ยเลิศที่สุด
เหงื่อออกเป็นยังไงดร
เอาฝนมาฝนมา
หน้าหยาหรือเปล่า
ฝนมา
อุ้ยเพิ่งทาแป้งแล้วฉีดน้ำเลย
มาเลยจ้ะ
ไม่เป็นคราบหรอดร
มาเลยจ้ะคุณผู้ชมผมขออนุญาตสาธิตให้คุณผู้ชม
ดูแป้งไม่หลุด
กันชัดๆดูกันชัดๆ
ไม่หลุดเลย
ชัดๆ
ฝ้ากระเมื่อกี้ก็ไม่โผล่มาด้วย
ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เน้นในเรื่องของการปกปิดแล้วเน้นเรื่องของผลลัพธ์คือต้องบอกเลยว่าเนี่ยแป๊บเดียวเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ทำไมแป้งตัวนี้ถึงขายดีคนใช้กันทั้งประเทศต้องบอกเลยว่าใช้แล้วใช้อีกแล้ววันนี้พี่ดรเอให้ไปเลยทั้งหมด5ตลับจุกๆดรเอไม่ได้ให้บ่อยนะแบบนี้นะวันนี้วันเดียวแล้วให้100เซตสำหรับวันแรงงาน
ไม่ถึงแล้วไม่ถึง100เซตแล้ว
เท่าไหร่
30
เซตเอามาเลยคุณผู้ชม
วันนี้จ่ายแค่ 1,000 บาทเท่านั้นได้อะไรบ้างคะดรเอ
เอามาเลยจ้ะได้แป้งไปเลย5ตลับ1ตลับ18กรัมใช้ได้ทั้งปีสวยกันยันแรงงานปีหน้าเลยยังไม่พอ palette แต่งหน้า14ช่องสีตลับใหญ่ๆให้ไปด้วยสบู่กัญชงให้ไปเลยไม่ใช่1ก้อนนะจ๊ะให้ไปเลย10ก้อนใหญ่ๆเท่านั้นยังไม่พอยังมีโรลออนน้ำหอมอีก2ขวดกระเป๋าไปใหญ่ๆและที่สำคัญตอนนี้พี่ดรเออยากให้ทุกคนมีความสุขกับการใส่สร้อยสีทองเส้นนี้คุ้มค่าจริงๆวันนี้ถ้าคุณอยู่บ้านดูอยู่นะผมบอกเลยว่าวันนี้คุณได้ทั้งหมดในราคา 1,000 บาทส่งฟรี
เดี๋ยวนะทุกคนลี่ขอสดๆในรายการนี่จ้ะนี่จ้ะโปรลี่ขอย้ำเลยเอาของทีมงานมา payday วันนี้วันเดียว1 พฤษภาคมเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยไม่มี rerun นะจ๊ะ
และที่สำคัญผมย้ำบอกนะว่าแค่ช่วงเวลานี้เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนี่เป็นรายการที่จะทำให้คุณเปลี่ยนไปเป็นคนที่แบบมั่นใจขึ้นสวยขึ้นดูดีขึ้น
เหลือไม่ถึง30แล้วนะ
ขออีกอย่างหนึ่งนี่ค่ะสบู่ด็อกเตอร์ค่ะปากกาอันนี้เนี่ยนะบอกเลยว่าเป็นปากกาที่เขียนแล้วน้ำเนี่ยล้างไม่ออก
สบู่ก้อนนี้นะคุณผู้ชมนะ
สบู่จะเอาออกจริง
ผมบอกเลยนะเป็นสบู่พรีเมียมน้ำมันกัญชงขมิ้นธนาคารมังคุดวิตามิน B3 และต้องบอกว่าอัปเกรดตัวอะไรตัวเมนทอนเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นนอกจากว่าจะทำให้ผิวหน้าของเราสะอาดแล้วเนี่ยยังบอกด้วยตรงๆนะว่าตัวนี้ทำให้ผิวนุ่มทำให้ผิวนุ่ม
เรานี่ร้องไห้เลยนะพี่
ก็หอมเย็นก็เย็นสบายอกสบายใจ
แต่ว่าเราล้างเครื่องสำอางได้
ได้ ใช้ได้ทั้งครอบครัว
แต่ มันไม่ออกแต่มันไม่แห้ง
ไม่แห้งไม่แห้ง
ออกแต่มันไม่แห้ง ออกแต่มันไม่แห้งแต่มันไม่แห้ง
ไม่ ไม่แห้งไม่แห้งมาดูเลย
ด้วยใช่มันนุ่ม
ดูเลยดูเลย
เผลอชุ่มชื้นกว่าเดิมอีก
ชุ่มชื้นเพราะว่าตัวนี้มีขมิ้นธนาคารมังคุดวิตามินB3 ซาลิไซลิกเมนทอล
สุดท้ายแล้ว
คือต้องบอกเลยว่า 20 เซตสุดท้ายให้เฉพาะวันนี้นะ ถ้าเลยจากวันที่1พฤษภาคม คุณต้องจ่าย 6,000 นะ
ไม่ถึง20แล้วดร
อ้าวคือผมให้ไอ้20อ่ะเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าวันนี้นี่คือความคุ้มค่าที่อยากให้คุณได้ไป ผมบอกเลยว่านี่คือตัวจริงในการปกปิดปกป้องพร้อมการบำรุง
วันนี้โปรโมชั่นย้ำกันอีกสักรอบนึงค่ะ
บอกคุณผู้ชมนะ นี่ย้ำอีกครั้งสุดท้ายนะ สิ่งที่คุณจะได้นี้ทั้งหมดหน้าจอเลยคุณได้แป้งไปทั้งหมด
ค่ะ
5 ตลับแบบจุกๆ แป้งแบรนด์ DERAEY ตลับใหญ่นะ ยังไม่พอ palette แต่งหน้าทาตาทาแก้มทาปาก 14 ช่องสี ตลับใหญ่อีก สบู่ให้ไปอีก 10 ก้อนจุกๆ เป็นสบู่กันชงด้วยนะจ๊ะ ยังไม่พอโรลออนน้ำหอมรับไปเลย 2 ขวด 2 กลิ่นกระเป๋าใบใหญ่ๆและที่สำคัญ สั่งตอนนี้รับเพิ่มไปเลยครับ กับสร้อยคอสีทองสวยๆอีก 1 เส้นฟรีทั้งหมดนี้จากราคาเต็ม 6-7 พันลืมไป วันนี้คุณจ่ายแค่ 1,000 บาทส่งฟรีโทรมาที่เบอร์นี้เท่านั้นนะครับ 1252
1252 LINE @shop131 นะคะ 1,000 บาทไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มแล้วส่งฟรีเพราะฉะนั้นโทรมา 1252 เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ วันนี้ขอขอบคุณทั้งคู่เลยค่ะ
ขอบคุณอย่างยิ่งครับ
ขอให้ทันนะคะ คุณผู้ชมยังโทรกันได้อยู่ตอนนี้กลับไปอยู่กับเรื่องใหญ่รายวันกันต่อค่ะ
ขอบคุณทั้ง 3 ท่านด้วยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อไปได้เลยนะครับ